สวัสดีครับแฟนๆที่กำลังรอพวกเราอยู่นะครับ
<laughs>
วันนี้นิทานสั้น ชาวแวร์เฮาส์นะครับ เสนอเรื่องอะไรพี่
ห้าบาท
ห้าบาท ตั้งใจฟังเลยครับ มันเป็นเป็นยังไงครับพี่
<laughs>
<laughs> มันเป็น
ก็มีอยู่ หมู่บ้านหนึ่ง
อ่ามีอยู่บ้าน
เนี่ย คนละหมู่บ้านนะกับไอ้กับ กับเศรษฐีแหบอ่ะ
อ๋ออยู่อยู่แต่สมัยเดียวกันแต่คนละหมู่บ้าน
เออคนละหมู่บ้าน
อ๋อ
จะมีมีอยู่ ตาชา
ตาชานะ
ตาชา
ชื่อคุณคุณเนี่ย
<laughs> มีตาคนหนึ่ง
ชื่อคุณคุณ
ชื่อตาชา
อ๋อตาชานะครับ
แล้ว แกชอบไปนอน แค่แค่หน้าบ้านแก
อืม
แค่อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านจะมีต้นตะขบ
อืม
นะ ต้นตะขบเด็กๆมันก็ ชอบมาเล่นใช่ไหมล่ะ
อ่า
เด็กก็ชอบมาปีนเล่น แกนอนแกก็ไล่หนี
ไล่ไล่เด็กหนี
เออไล่เด็กหนี
อืม
แกจะนอนไง มันหนวกหู แล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่ง เด็กผู้หญิง มันไปปีนเล่นเนี่ย มันไม่ใส่กางเกงใน
อ๋อเด็กไม่ใส่กางเกงใน
เออเออแกไปเห็น แกก็ไล่มันลงมา ไล่มันลงมาแล้วแกก็ตาชาก็เอาเอาตังค์ไปให้มัน ห้าสิบบาท
ตังค์ให้เด็กให้ห้าสิบ
เออตังค์ไปให้ห้าสิบบาท
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอาไปให้แม่มึง
อืม
บอกแม่มึงซื้อกางเกงในมาให้ใส่
อ่า
เออ มันก็เอาไปให้แม่มันบอกแม่มัน แล้วแม่มันก็คิดแล้วแม่มันก็ถามเอาตังค์มาจากไหนมันก็เล่าให้แม่มันฟังแล้วล่ะ
อ่า
ทีเนี้ยแม่
ก็
เออแม่มันก็คิด
อ่า
อ่า ขนาดลูกกูได้ห้าสิบบาท แล้วเป็นกูจะไม่ได้เป็นร้อยเลยว่า <laughs> แม่มันก็คิดไง <laughs>
แม่คิดช่องทางได้แล้ว
เออ ทีนี้มันไปแต่เช้าเลย พอเห็นตาชามานอนเนี่ยล่ะ
อ่า
แม่ก็ขึ้นไปขยมเลย ต้นตะขบ เห็นไหมตาชาเหลียวไปเห็นไง เหลือบไปเห็น
อ่าเหลือไปเห็น
เออตาชาก็ไล่ลงมาเลยลงมาลงมา แล้วแกก็เอาตังค์ให้ ห้าบาท ให้แม่
ให้แม่ห้าบาทให้ลูกห้าสิบ
เออ เออแล้วแล้วแกก็บอกว่า เอาเอาไปซื้อมีดโกน
<laughs> ตาช้าเห็นป่าเมซอนเนี่ย <laughs> เอาตังค์เอ้าไปซื้อไม่โกน